สวัสดีครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลย
เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ <coughs> เก็บแตงได้2กล่องแล้วครับ เก็บไปเสร็จคำหนึ่งแล้วครับ นี่คำหนึ่งก็ โคมหนึ่งอย่างเงี้ยแหละเขาเรียกว่าคำหนึ่งคำละโคมคนละ คำหรือคนละโคมครับ เก็บเรียงไปคนหนึ่งก็โคมหนึ่งคนหนึ่งก็โคมหนึ่งหรือคำหนึ่งคำหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวให้ไปให้พ่อใหญ่ตุ้มอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าการเก็บแตง เป็นแบบใดเนาะ พี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ โอ้เลยครับพ่อใหญ่ตุ้มมาฮอตพ่อใหญ่ตุ้มให้เราอธิบายให้ฟังนะครับ เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเก็บ
เอามาดูการเก็บแตงอธิบายให้คนเขาดูหน่อย
ก็วันนี้มันได้เก็บแตงเพราะว่าเมื่อวาน ในคลิปที่แล้ว
ครับผม ครับ
อันนี้ก็นี่นะครับ เราเก็บแตงขนาด นี่
ขนาดนี้ วันนี้เก็บได้กี่กล่องแล้วครับ
2 กล่องอีกกล่องหนึ่งไว้ตรงไอ้ทำโน้นอันนี้ทำบ้าง
อ๋อ
คือจะมาช่วยกันทำอยู่ตรงนี้
ครับเอาเข้าร่มไว้หรือยังฝนตกตอนนี้
ไป โอ้วันนี้ฝนตก อากาศก็เย็นด้วย
อ๋อ
ก็ อันนี้ครับ เก็บ วันนี้เก็บแตงก็จะคัดแตงไปด้วย เก็บไปด้วยคือถ้าเกิดไอ้ที่ว่ามันไม่สมบูรณ์
ครับ แบบนี้ ไม่เอาใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหม ไม่เอาใหญ่เกิน
ใหญ่เกินง่ายเกินขนาดแม่นบ่
บอใช่
อ๋อ
ใหญ่ แล้วก็เล็กแล้วมันคดเคี้ยวอะไรเงี้ยมันไม่สวยอ่ะเขาจะไม่เอา
มัน ไม่เอา ครับ
เขาจะเอาแบบลูก
ครับ
สมบูรณ์สวยๆ
ดูมือค่อยหน่อยดิ
นี่แหละขนาด
เก็บยังไง อย่างนี้
เล็กเกินก็ยังไม่ต้องเก็บเอาขนาด
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยสวยแล้ว
สวย
เอาแบบ
เอาสอนวิธีการเก็บนะครับ
เราพยายามเด็ดตรงขั้วให้มัน
ครับ
อย่าให้ขั้วตรงนี้มันขาดถ้าเกิด
ครับผม
มัน หักไปอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่เอาแล้วนะครับเนี่ยไม่ได้เลยเขาไม่เอา
อ๋ออย่างนี้แบบไม่ได้เลยใช่ไหม อ๋อทิ้งไป
คือมันมีติดขั้วอย่าให้ขั้วขาดเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสวย
เก็บ เอาเก็ บย่างมาเรื่อยๆว่าไปพร้อมเจ้า
นี่ครับอยู่ มาเจอแล้วแต่คนที่ว่าจะมานะครับ ที่ว่าจะมาเจอถ้าเกิดเจอ อย่างผมเก็บแตงนี่ก็คือว่ายังพออยู่ได้ ยังสบายอยู่นะครับ
ครับ
พูดแล้วก็
วิธีการเก็บแตงไม่ยากใช่ไหมมาที่แรกก็ฝึกประมาณ
ใช่
กี่มื้อกี่เว้น
ประมาณนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ยาก
ครับ
เพราะว่าคนเก่าเขาก็สอนให้เรา
ครับ
ว่าขนาดไหนเราเอาไม่เอา
ครับ
ไอ้แบบไหนทิ้ง ไม่เอา
ครับ
ตามนี้ครับ
ครับผม เก็บไปเรื่อยๆอย่างนี้นะเนาะใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวจะไปเจอไอ้
อ๋อ
ขามเล็กแล้ว
เสร็จคำนี้ก็ไปคำเล็ก
ใช่
อ๋อ
เอ
ฝากคนดูหน่อยว่ารอไปเจอกันที่คำเล็ก ป่าเล็ก
ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าเล็กนะครับตอนนี้ป่าใหญ่ใกล้เสร็จแล้ว
ครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ
เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ
ผมจะพาไปดูกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ
ไม่อย่างโน้
สวัสดีพ่อหมู
โอ้ยว้าวบินได้ อ้าว นี่
อยู่จังหวัดใดเนี่ย
ฮะนคร
นครพนมโอ
ครับผมค้รับผม
อำเภอใด
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองตำบล
ตำบลบ้านกลาง
บ้านกลางโอ้จะได้กลับแล้วเราวันนี้
โอ้ยเมษา
โอ้จะได้กลับแล้วเราจะได้กลับมึงหาลูกหาเมียแล้วเมษานี่แหละครับสิฮอดนี่
เออแม่น
อาจารย์ท่านนี้ครบแท็กแล้วครับ
แพ็คแล้ว5 ปี 3 เดือนแล้ว
เอาถ่ายให้เมียเบิ้งเด้อเข้าเบิ้งเด้อ เอาเลยมาเจอกันป่าเล็กครับผม
ก็ต้องมีเสียงนี่ครับเนี่ย ถ้ามี
เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็มาเก็บป่าเล็กแล้วนะครับเดี๋ยวไปให้พ่อใหญ่ตุ้มเก็บให้ดูอธิบาย อ้าวครับพ่อใหญ่ว่าไง
อันนี้ แตงป่าใหม่แล้วนะครับป่าเล็ก
เก็บครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ที่ว่าเรา อยู่ครั้งแรก
อ๋อ
เพราะว่า แรกๆก็จะ ต้นเล็ก
ต้นมันเล็ก
แล้วก็มันอยู่ข้างในด้วย
ไหนเก็บให้ดูหน่อยดิ
ก็ดู ส่วนมากใหม่ๆมันยังไม่ค่อยจะมีบ้าง
อ๋อ ครับ
ดูยังไม่ค่อย
ยังไม่มีลูกลูกมันยังไม่เยอะแม่นบ่
เยอะ ได้
ไปเก็บไปตามปกติเจ้านั่นแหละ นั่งเก็บแบบสบายเลยเนาะ
ใช่
ให้ยืนนี่คือให้ยองๆเก็บคือสิบ่ไหวแม่นบ่
โอ้ มันยืนไม่ได้หรอกเพราะว่าตรงนั้นตายเลย ไม่ต้องยอม นี่เห็นไหมตอนแรกๆมันจะ ไม่ค่อยดีเห็นไหม
แฝดแบบนี้ก็บ่เอาเนาะ
บอกเอา
หาพันยอดแล้วเมื่อวานนี่เนาะ
จากพันยอดก็มาเก็บดูส่วนมากตอนแรกๆมันจะยังไม่ค่อยสวยหรอกแตงเห็นไหม
อย่างนี้มันงอๆไม่สวยแล้ว
ใช่ดู
เกมเพิ่งแตง เก็บเทื่อแรกเนาะ
เดือนแรกมันยังไม่ค่อยสวย อันนี้ก็ไม่เอานะ ไม่สวย
ไม่สวย บ่งามบ่ง่ายซะ
นั่นแหละโขไทย เราสารไม่ได้
<laughs> คอยคนอีสานไปด้วยกันได้เอาท่าอยู่เนาะ
ไปด้วยกันได้อยู่
เก็บไปแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะ
แม่นครับ
เก็บเทื่อแรกปลาใหญ่ก็หาเก็บแล้วแม่นบ่
แม่น แต่ป่าเล็กตอนนี้มันยังใหม่อยู่ยังไม่ค่อยแตงยังไม่ค่อยสวยหรอก เนี่ยดูเลย
เก็บไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ ลูกดีบ่ฮู้จักว่าเราได้จักหน่วยแล้วไปเบิ่งครับ <laughs> ก็ได้2หน่วย แตงคัดทิมได้4 5 6หน่วย <laughs> แสดงว่าเก็บเทื่อแรกเนี่ย
แตงยังไม่ค่อย
แตงเสียสิหลายกว่าแตงดีเนาะ
แม่นใช่ครับใช่ครับ นะมันยังใหม่อยู่
เก็บไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ เก็บไป ไปจุดสุดพุ่นแล้วก็ อ้อมกลับมานี่คือเก่า เก็บกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ นี่ได้อีกแล้วลูกสวย ยากไหมเก็บแตงเนี่ย
ไม่ยากครับ
สบายเลยเนาะ นี่แหละคือวิถีคนเมืองนอกแม่นบ่
แม่นครับ
ถามว่าลำบากคิดถึงบ้านไหม
คิดถึงก็คิดถึงอะเนาะ
<laughs> แต่ทำไงได้ใช่ไหม
ทำไงได้มาหาเงินครับ
เดี๋ยวก็ อ๋อ เพื่อครอบครัว ครัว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 
ครอบครัว
เอาฝากคนเบิ่งแน่ ปิดคลิปมาแน่ล่ำลาเพิ่นแน่
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
คลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาอย่างมาลงอีกต่อไปก็ติดตามเนาะ
คอยติดตามแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ